สวัสดีครับ วันนี้เจอกับแตกดังโป๊ะนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำหรือ จุดระมัดระวัง นะครับผมหรือว่า เอาง่ายๆก็คือตลาดซบ ตลาดวายนะครับผม ตลาดวายก็คือกราฟไม่ไปไหนนะครับกราฟวิ่งอยู่กลางกรอบนะครับผมจุดนี้ต้อง ระมัดระวังหรือว่าถ้าเข้าเทรดเนี่ย หัวถึงกับหัวร้อนเลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้นะครับพอเราได้กรอบราคานะครับ กรอบราคาคลิปก่อนหน้าที่ผมแนะนำไปนะครับพี่ๆก็ไปดูย้อนหลังนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู แต่ว่า พอพี่ๆเข้าใจเรื่องกรอบราคาแล้วก็ การวิ่งในกรอบราคาเป็นยังไงนะครับก็มาต่อคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ผมขอซูมไปที่ M15 นาทีนะครับ ทีนี้นะครับผมเวลามันวิ่งอยู่ในกรอบนะครับตามที่เราเทคนิคที่ผมได้แนะนำไปนะครับ แนวต้านอยู่ไหนนะฮะแนวต้านอยู่ข้างบนนะครับ แนวต้านเราจะใช้เป็นสี แดงนะครับ แนวต้านเป็นสีแดงพอราคาขึ้นไปเจอแนวต้านนะฮะ เราก็จะเซลกลับลงมานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาหาแนวรับ นะฮะ ก็ เราก็จะบายขึ้นไปโดยใส่ไม้หนักนะครับผม SL ก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ SL ผมเผื่อไว้ ให้พี่ๆได้เข้าใจ SL กราฟได้ขึ้นไปเจอแนวต้าน ทำเทรนขึ้นไปเจอแนวต้านมีการเบรกราคานะครับแล้วก็ตบลงมาแล้วก็ทำเทรนลงมาทีนี้นะครับพอทำเทรนลงมาเจอแนวรับ เราก็เดี๋ยวผมขอเอาตรงนี้ออก เจอแนวรับเสร็จปุ๊บเขาก็ทำเทรน ได้ทำเทรนยก low ยก high ขึ้นไป เป้าหมายของเรา อยู่ที่ตรงนี้ นะฮะ เราลองตีกรอบเล็กๆไว้ก่อน ตีกรอบเล็กๆไว้ก่อน เป้าหมายของเราก็คือวิ่งขึ้นไปแต่ทีนี้ มันมีจุดที่ ผิดไปนะครับผมก็คือ ลากไม่ได้ จุดนี้นะครับผม จุดโซนสีเขียวเนี่ยมันมีการเบรก เอา trend line ออกมา จุดนี้ก็คือตลาดวาย ราคาไม่ยอม ขึ้นไปนะครับผม ราคาไม่ยอมขึ้นไปก็คือเจอแนวต้านอยู่ตรงนี้ หรือว่า เอาง่ายๆเลยก็คือ มันได้สร้างกรอบราคาเล็กๆอยู่ในกรอบของ Time Frame M15 ก็คือสร้างกรอบตรงนี้ทุกคนเข้าใจนะครับพี่ๆเข้าใจนะก็คือสร้างกรอบ sideway อยู่ใน กรอบราคาของ M15 แต่ถ้าเราย่อเข้าไปน่าจะเป็น M5 นะครับจุดนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเล่นได้ นะครับก็ sideway อยู่ในนี่แหละ ขึ้นมา ตรงนี้ก็ ตบ sell ครับ SL ก็อยู่ข้างบน SL ก็อยู่ข้างบนกรอบนะครับผม ทีนี้ขึ้นมาข้างบนเสร็จ ตบ sell เรียบร้อยลงมาข้างล่าง ราคาได้ลงมาข้างล่าง ตบ buy ขึ้นไป SL ก็อยู่ข้างล่างกรอบนะครับผม อันนี้ก็คือสำหรับไว้เล่นสั้นนะครับหัวร้อนวัยรุ่นใจร้อนนะครับ แต่สำหรับคนที่เอาชัวร์ไว้ก่อน นะครับจุดนี้นะฮะ ถ้าราคาได้เบรก สมมุติว่าราคามันขึ้นไปอย่างเงี้ย มันขึ้นไปทำเทรนขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ เล่น follow trend ขึ้นไปนะครับผม มารับย่อ buy จุดนี้รับย่อ buy มาจุดนี้รับย่อ buy นะครับผมแล้วก็ ขึ้นมาจุดนี้นะครับตบ sell ไม้ใหญ่นะครับเพราะเจอแนวต้านของกรอบราคาของเรานะครับ ทีนี้นะครับมันได้ break trend line ในกรอบ นะครับมัน break trend line ในกรอบเราก็ระมัดระวังก็คือ เรายังไม่ต้องเข้าเล่นนะครับ ในโซนนี้นะครับผมสังเกตดูนะฮะราคาจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะวิ่ง sideway อยู่ตรงเนี้ย อยู่ในกรอบราคาถ้าเราใช้ RSI ราคาก็จะอยู่ตรงเส้น50เดี๋ยวผมลองเปิดดู RSI ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ RSI อยู่ข้างล่างนะครับผมแต่ผมเทรดกราฟเปล่าเนาะผมจะไม่เปิดนะครับ โอเค ราคาจะอยู่โซนนี้แหละแต่ว่า เราก็มาลองตี trend line ดูจินตนาการของเรานะครับเพราะว่าเทรนมันเป็น ประมาณนี้อาจจะใช่ อันนี้ผมขอลบก่อน มันไม่ขึ้นมันหลุด trend line สีแดงผมใส่สีแดงไว้ก่อน เดี๋ยวจะงง นี้ตอนแรกเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ กะว่าจะขึ้น ทีนี้ เป็น trend line สีแดง ทีนี้หลุด trend line สีแดงก็อาจจะมาวิ่ง trend line สีน้ำเงินไอ้สีฟ้าอ่อนเนี่ยแหละครับ แต่ มันอยู่ในราคากลางเนาะมันยังบอกอะไรไม่ได้มันเป็นตลาดแบบ นัก กำลังสู้กันอยู่ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลง ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมตีกรอบ trend line แบบนี้ ก็อาจจะใช่ ที่มันจะต้องวิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ผมแนะนำว่า จากประสบการณ์ที่ผมได้เทรดมาถ้าราคาอยู่ ตรงกลางเนี่ยผมจะไม่เข้าซื้อเลย ถ้ามันวิ่งขึ้นมาแล้วก็หลุดเทรนกลางกรอบผมจะ ไม่เข้าซื้อ ผมจะไม่เข้าซื้อเลย ผมจะรอให้มัน สร้างเทรนใหม่แล้วผมค่อยเข้าตาม trend line เล่นสั้น follow ไปนะครับผมหรือว่าเราอาจจะรอราคา วิ่งลงมา ในจุดนี้ แล้วก็ buy ไม้ใหญ่ขึ้นไปเอา นะครับ แล้วก็ <coughs> ขอไปครับ หรือว่า ราคา ได้เบรกกรอบนี้ แล้วยืนได้ผมก็จะ follow buy ขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดในการยืนราคา ในรายละเอียดในการเบรกกรอบผมก็จะ ค่อยๆทำคลิปให้ นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ได้มาแนะนำเรื่องการวิ่งอยู่ในกรอบราคาแล้วก็วิ่งอยู่กลางกรอบ ถ้าหลุด trend line แล้วเราจะต้อง หยุดเทรดหรือว่า ดูตลาดดูแนวโน้มก่อนว่าตลาดเลือกทางไปทางไหน ตอนนี้กำลังสู้กันทั้งขา buy และขา sell นะครับผมนักลงทุนกำลัง สู้กันอยู่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม